แนวคิด เลี้ยงวัวส่งลูกเรียนดีไหม สวัสดีครับ พบกับรายการคนค้นวัว รายการที่นำเสนอแนวคิด วิธีการ วิถีชีวิตของคนเลี้ยงวัว เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้น อยากเลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมนะครับ เพื่อนๆครับ จะดีไหม ถ้าเรามีรายได้เสริมประจำปี ไว้คอยแบ่งเบาภาระการส่งเสียค่าเล่าเรียนของบุตรหลาน อาทิเช่น ค่าเทอม ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าชุดนักเรียน ทำให้ผู้ปกครองไม่ต้องลำบากหยิบยืมเงินจากใคร จนก่อให้เกิดปัญหาหนี้สินของครอบครัวตามมา การเลี้ยงวัวต้นน้ำเป็นวิธีที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆ ลองพิจารณาดูนะครับ สมมุติว่าเราเลี้ยงแม่วัวหนึ่งตัว กรณีแม่วัวสามารถตั้งท้องได้ปกติ และมีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีความเจ็บป่วยหรือติดโรคระบาดใดๆ แม่วัวสามารถตกลูกได้ปีละหนึ่งตัว หลังจากคลอดลูก เราดูแลสุขภาพแม่วัวอยู่เป็นประจำ มีหญ้าสดและฟางให้กินอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง มีการถ่ายพยาธิยาบำรุงอย่างสม่ำเสมอ ภายในระยะเวลาไม่เกิน สองถึงสาม เดือน แม่วัวจะมีอาการติดสัดเพื่อพร้อมผสมพันธุ์อีกครั้ง หากแม่วัวสามารถตั้งท้องได้ปีละครั้ง เราก็จะมีผลผลิตเป็นลูกวัวปีละหนึ่งตัว เราเลี้ยงลูกวัวไปอีกหนึ่งปี ก็จะสามารถขายลูกวัวตัวนั้นได้ ในราคาตามท้องตลาดในช่วงนั้น แต่ก็พอจะตั้งราคาคร่าวๆได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อปี เราสามารถจ่ายค่าเทอม ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าเสื้อผ้า รองเท้านักเรียน ให้กับบุตรหลานของเราได้นะครับ สมมุติว่าเรามีบุตรที่ต้องส่งเสียสองคน เราอาจจะต้องเลี้ยงแม่วัวเพิ่มอีกเป็นสองตัว เพื่อให้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายของบุตรทั้งสองคน กรณีที่เราอยากจะลดต้นทุนการดูแลแม่วัว ผมขอแนะนำให้ปลูกหญ้าประมาณ หนึ่งถึงสอง ไร่ เพื่อเป็นแหล่งอาหารหยาบสำหรับแม่วัวของเรา ให้มีหญ้าสดกินอย่างสม่ำเสมอ สุขภาพของวัวก็จะสมบูรณ์ พร้อมสำหรับการตั้งท้องปีละหนึ่งตัวต่อไป ทั้งหลายทั้งปวง การเลี้ยงวัวจะต้องอาศัยการดูแลและเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ หมั่นตรวจสอบเฝ้าดูแลสังเกตการสุขภาพวัวอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสีย ซึ่งหมายถึงเงินที่เราจะพึงได้ประจำปี ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับค่าเล่าเรียนของบุตรหลาน ของพวกเรานะครับ